มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง วันนี้สันติพาไปดูประเด็นเดือด ที่ทำเอาระบอบฮุนถึงกับเข่าทรุด และหน้าชาไปถึงพนมเปญเมื่อน่านฟ้าไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นให้ใครมาทำกร่าง กองทัพอากาศไทยส่ง F-16 บินพังงาดเหนือน่านฟ้าบุรีรัมย์ปล่อย flare สว่างวาบข่มขวัญจนทหารฝั่งโน้นผวาป่าราบ แถมตอกฝาโลงทางการทูตซ้ำด้วยมหาศึกโคบราโก 2026 ที่สหรัฐและพันธมิตร 30 ชาติ ขนอาวุธจัดเต็มในไทย แต่รายชื่อผู้สังเกตการณ์กลับไร้เงากัมพูชาอย่างสมบูรณ์แบบครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100%เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรงระดับโลก ที่จะทำให้พี่น้องคนไทยทุกคนเลือดสูบฉีดด้วยความภูมิใจขั้นสุดครับ พี่น้องครับ เข้าประเด็นกันเลย ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นความพยายามอันน่าสมเพชของทางการกัมพูชา ที่พยายามปั่นกระแส โวยวาย สร้างเรื่องโกหกตอแหลรายวัน หวังจะเรียกร้องความสนใจจากเวทีโลกใช่ไหมครับ พยายามบีบน้ำตาบอกว่าถูกไทยรังแก หวังจะลากมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซง แต่พี่น้องครับ โลกที่เจริญแล้วเขาไม่ได้กินหญ้านะครับ มหาอำนาจเขาดูออกหมดว่าใครคือของจริงที่มีเสถียรภาพ และใครคือเด็กเกเรที่บริหารประเทศไม่เป็น จนต้องสร้างเรื่องหลอกชาวบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นบนน่านฟ้าและบนหน้ากระดาษการทูตในสัปดาห์นี้ มันคือใบเสร็จที่ยืนยันว่าประเทศไทยเรายืนอยู่บนจุดสูงสุดของภูมิภาค ในขณะที่ตระกูลฮุนกำลังถูกโลกโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์แบบครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพสุดระทึกที่แชร์กันว่อนเน็ตครับพี่น้อง ภาพเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทย บินโฉบด้วยความเร็วสูง เหนือน่านฟ้าอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ประชิดชายแดน แต่ที่มันโคตรพีคคืออะไรครับ F-16 ของเราไม่ได้บินผ่านไปเฉยๆครับ แต่มีการปล่อย flare หรือพลุเป้าลวงความร้อน สว่างวาบกลางอากาศสองดวงติดๆ แสงไฟนี้แต้มสีสว่างจ้าบนท้องฟ้าสุดตระการใจให้ชาวบ้านบ้านกรวดได้เห็นกันเต็มสองตา พี่น้องทราบไหมครับว่า ในทางยุทธวิธีทหาร การปล่อย flare ประชิดชายแดนแบบนี้ มันไม่ใช่แค่การซ้อมโชว์ไฟสวยๆครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนขั้นเด็ดขาด flare คือระบบลวงเป้าหมายจรวดนำวิถีด้วยความร้อน การที่นักบินไทยกดปล่อย flare มันคือการประกาศกร้าวว่า น่านฟ้าไทย ใครก็อย่าคิดมาแหยม เรากำลังส่งข้อความใส่หน้ากองกำลังกัมพูชาว่า เรดาร์เราเปิดทำงานเต็มร้อย เราพร้อมรบ 24 ชั่วโมง ถ้ากล้าล้ำเส้นหรือทำอะไรโง่ๆแม้แต่มิลลิเมตรเดียว ได้เจอของจริงที่หนักหน่วงจนจำทางกลับฐานไม่ได้แน่นอนครับ แล้วผลลัพธ์คืออะไรครับ สื่อรายงานชัดเจนครับ ว่ากองกำลังทหารกัมพูชาตามแนวชายแดนที่เห็นแสง flare และได้ยินเสียงคำรามของ F-16 ถึงกับถือว่าผวา ขวัญหนีดีฝ่อกันหมด แค่ไทยเราขยับปีก เขาก็หัวซุกหัวซุนแล้วครับ นี่แหละครับ ความต่างของแสนยานุภาพ ประเทศที่เจริญแล้ว เขาไม่ต้องพ่นน้ำลายด่าทอ เขาแค่เอาของจริงขึ้นบิน เขาก็สยบความตอแหลของอันธบาลได้แล้ว และอย่าคิดว่าไทยเราเก่งแค่คนเดียวนะครับ บารมีของกองทัพไทยในเวทีโลกตอนนี้กำลังพุ่งทะยาน ล่าสุดเราเพิ่งโชว์ความแนบแน่นกับมหาอำนาจอย่างสาธารณรัฐเกาหลีใต้ กองทัพอากาศไทยเพิ่งต้อนรับการมาเยือนของฝูงบินผาดแผงระดับโลก Black Eagles จากเกาหลีใต้ ที่แวะมาทำภารกิจ Friendship Flight หรือการบินมิตรภาพที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง เกาหลีใต้เขาจัดฝูงบินเครื่องบินขับไล่ทริก T-50B สุดล้ำ ขึ้นบินเกาะหมู่ร่วมกับเครื่องบิน T-50TH ของกองทัพอากาศไทย บินโชว์ความอลังการเหนือยอดดอยอินทนนท์ ภาพการบินประกบกันของสองชาติ มันคือการตอกย้ำให้โลกรู้ว่า ไทยเรามีbackup เป็นพันธมิตรสายแข็งระดับเอเชีย แถมยังมีการแลกเปลี่ยนนักบินร่วมสังเกตการณ์ในที่นั่งหลังด้วย พี่น้องคิดดูสิครับ ถ้าไม่เชื่อใจกันสุดๆ เขาไม่แชร์ความลับทางยุทธวิธีกันแบบนี้หรอกครับ เราฝึกกับเครื่องบิน T-50TH ที่ทันสมัยที่สุด ในขณะที่เพื่อนบ้านเราล่ะครับ ยังต้องไปขุดเอาอาวุธเก่าๆ สนิมเขรอะจากยุคสงครามเย็นมาขัดสีฉวีวรรณหลอกตัวเองไปวันๆ ใครคือตัวจริงในอาเซียน โลกเขามองออกครับ มาถึงข่าวใหญ่ที่มันที่สุด และถือเป็นการตบหน้าตระกูลฮุนกลางสี่แยกโลกครับพี่น้อง นั่นคือการฝึกร่วมทางทหารคอบราโก 2026 ครั้งที่ 45 ปีนี้บอกเลยว่าสหรัฐอเมริกาจัดเต็มขั้นสุด ขนยุทโธปกรณ์หนักมาลงแผ่นดินไทยแบบไม่เกรงใจใคร ทั้งเฮลิคอปเตอร์โจมตีจอมสังหารอย่าง AH-64 Apache และเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ Black Hawk พร้อมด้วยกำลังพลทหารกว่า 8,000 นาย ย้ำนะครับ 8,000 นายจาก 30 ประเทศทั่วโลก แห่กันมาร่วมฝึกกับไทยเรา ทั้งมหาอำนาจฝั่งตะวันตกและตะวันออก นี่คือการฝึกรบพหุภาคีที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่อเมริกาเลือกไทยเป็นศูนย์กลางแต่เพียงผู้เดียวครับ แต่พี่น้องครับ จุดที่มันโคตรพีคและสะท้อนความโสมมของกัมพูชาได้ดีที่สุด คืออะไรทราบไหมครับ ในรายชื่อประเทศที่เข้าร่วม ไม่ว่าจะในฐานะประเทศหลัก ประเทศสมทบ หรือประเทศผู้สังเกตการณ์มีทั้งลาว มีทั้งเวียดนาม
แต่ไม่มีกัมพูชาครับพี่น้อง ฟังชัดๆนะครับ ไร้เงากัมพูชา นี่คือการส่งข้อความทางการทูตที่รุนแรงที่สุดจากมหาอำนาจ สหรัฐและพันธมิตร 30 ชาติ ส่งสัญญาณชัดเจนว่า งานเลี้ยงระดับโลกนี้ ไม่มีที่นั่งสำหรับคนพาลและคนตอแหล เขาอยากคบกับประเทศที่มีสัตย์ซื่อ มีเสถียรภาพ ไม่ใช่ระบอบเผด็จการที่มีนิสัยปลิ้นปล้อน บีบน้ำตาฟ้องโลก แต่เบื้องหลังเอาทุ่นระเบิดไปฝังดักทหารเพื่อนบ้าน การที่กัมพูชาถูกเตะโด่งออกจากเวทีโคบราโก 2026 มันสะท้อนว่า มหาอำนาจเขาเอื่อมกับความโสมมของตระกูลฮุนขั้นสุดครับ พฤติกรรมที่ชอบสร้างเรื่องโกหก หรือการปล่อยให้ประเทศตัวเองเป็นรังโจรแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงชาวโลก มันทำให้กัมพูชากลายเป็นหมาหัวเน่าในสายตาประชาคมโลกไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบ สหรัฐเขาเลือกไทย เพราะเขามั่นใจในศักยภาพ โครงสร้างพื้นฐานและความน่าเชื่อถือของเราเต็มร้อย หันไปดูเวียดนาม เขายังรักษามารยาทจนได้รับเชิญมาสังเกตการณ์ส่วนตระกูลฮุนถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยว ร้องโหยหวนอยู่หลังเขาไม่มีใครสนใจ พี่น้องหันมาดูความเจริญของไทยเทียบกับเขาสิครับ ในขณะที่เขาถูกโลกคว่ำบาตรทางการทูต ประเทศไทยเราก้าวไปสู่การเป็นมหาอำนาจดิจิทัล อินเทอร์เน็ต 5G และบรอดแบนด์ของเราแรงติดท็อปโลก โครงสร้างพื้นฐานของเราก็กำลังก่อสร้างเป็นรูปเป็นร่าง เราเจริญเกินกว่าจะไปลดตัวแลกหมัดกับพวกอันธพาลข้างบ้าน เราแค่โชว์ศักยภาพร่วมกับมหาอำนาจ โลกก็พร้อมจะเหยียบคนตอแหลให้จมดินแล้วครับ สรุปนะครับพี่น้อง ไม่ว่าระบอบฮุนจะพยายามแต่งนิยาย บีบน้ำตา หรือพ่นน้ำลายใส่ร้ายไทยยังไง แต่ความจริงที่โลกเห็นคือ ไทยเรามีมิตรแท้ระดับมหาอำนาจหนุนหลัง เรามี F-16 และกองทัพที่พร้อมตอกหน้าคนล้ำเส้น 24 ชั่วโมง การถูกเตะออกจากโคบราโก 2026 คือใบเสร็จที่ยืนยันว่า โลกนี้ไม่มีที่ยืนให้แก่ระบอบที่โสมม และขับเคลื่อนด้วยความตอแหลครับ ก่อนจบ สันติขอสรุป 4 ประเด็นฟาดฟาดๆให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ 1. F-16 ข่มขวัญชายแดน กองทัพอากาศไทย บินโฉบบ้านกรวดปล่อยแฟลร์สว่างวาบข่มขวัญทหารกัมพูชาจนผวาป่าราบ ส่งสัญญาณ อย่าคิดมาแหยม 2. มหามิตรระดับโลก เกาหลีใต้ ส่งฝูงบิน Black Eagles T-50B บินโชว์เหนือเชียงใหม่ร่วมกับไทย ตอกย้ำความไว้ใจและบารมีทางการทหารที่เหนือชั้น 3. โคบราโก 2026 มหาศึก 30 ชาติ สหรัฐขนอาปาเช่ แบล็กฮอคและทหาร 8,000 นายลงไทย ยืนยันไทยคือศูนย์กลางความมั่นคงหนึ่งเดียวในภูมิภาค 4. ตบหน้าคนตอแหล ลาว เวียดนามได้รับเชิญสังเกตการณ์แต่กัมพูชาโดนโลกแบนทิ้ง เพราะพฤติกรรมโกหกและพัวพันทุนสีเทา จนมหาอำนาจเอื้อมระอา ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100%เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ